สวัสดีครับทักทาย เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิงป๋าดาก JO ทู ครับ ก็มารายงานตัว ตอนเช้าๆของวันจันทร์ วันจันทร์ที่เท่าใดล่ะพี่น้องมื้อนี้ วันจันทร์ที่สิบเจ็ดเนาะอืม มีนาคม อีกบ่โดนกับสงกรานต์เลยพี่น้องเดือนหน้าก็ข้าวเดียวแป๊บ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 ข้าวเดียวแต่ว่าที่เห็นอยู่นี่ก็คือฤดูกาล กำลังสิเปลี่ยนแปลงคือดอกคูณ นะครับดอกคูณ ออกเหลืองเต็มต้นแล้วนะครับ บ่งบอกถึงหยัง บ่งบอกถึงฤดูกาลกำลังสิเปลี่ยนแปลง เปลี่ยน เข้าไปฤดู แล้งนะครับจากฤดูฝนไปฤดูแล้ง เข้าไปหา อ่า สงกรานต์นะครับ เอามืออันกล้องข่อยคือมืดแท้เฮ้อ ข่อยสิตั้งแสงไม้ก็น่าคือจังใดเนาะเดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง ออกมานี่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องแม่มืดมืดแท้ ปรับแสงกล้องไม่ก็น่า นะครับพี่น้อง กล้องจังใดมามืดแท้ เออแน่แม่เห็นว่ากระเดย มืดอื้อตื้ออยู่ อ่ะ นะครับ กะบ่งบอกถึงว่า ฤดูกาลกำลังเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ อ่าฤดูร้อนอย่างเต็มโต นะครับเข้าสู่ฤดูฤดูร้อนอย่างเต็มโตหลังจากที่ หนาวกันมาหลายเดือนเนาะพี่น้องเนาะ นะ ก็ให้ช่วงบรรยากาศ ช่วงเช้าๆ ตอนเช้าๆของกรุงเทพมหานครน้ำจักน้อยนะครับ นะ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยกรุงเทพก็ได้ก็ไข้แน่อยู่ดอก ก็พอมีลมมาต้องมาสู้แน่อยู่ บ่สั่นก็หนักหนาสาหัสอยู่ดอกพี่น้องอืม ก็พอมีลมแน่อยู่ บ่แม่นก็ได้นะครับ ก็นั่นละ เห็นบอกแต่ว่าสภาวะอากาศ ก็คือสิฝน พี่ขี้ฟ้าขี้ฝุ่ยแน่จักน้อยอยู่ดอกแต่ว่ากันคือสิบ่ตกดอกว่าเมื่อวานก็เป็นจังซี่ เนาะก็บ่แน่ดอกหาแต่มันมันฮ้อนๆมากก็บ่แน่ดอกมันก็หาจะเกิดฝนตกคือเก่าคือกันได้คือกัน นะ นะครับ มาฮอดหม้องนี้กะเว้าเรื่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตามสโลแกนตาม นั่นแน่ ในฐานะที่เป็น เอฟ ซี หรือเป็น อ่า สายตรง นะครับถือว่าสายตรง จากบอสโจนะครับเพิ่น ให้ ให้ให้โอกาสเนาะให้โอกาส ในการนำเสนอให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันนะนำเสนอ นะครับก็ช่วงนี้ป๋าดากก็คือว่านั่นแหละบ่ค่อยได้มีคลิปมีหยังลงพอปานใด เนาะด้วยที่ว่าเฮาบ่ได้เดินทาง ก็เลยบ่ค่อยมีคลิปปานใด สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีแต่ปังไปหน้าแหละครับไปหม่องใดก็อาญะคือเก่าแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ทีมทีมงานคอนวอยเด้อ นะครับ ทีมงานคอนวอย นะช่วงนี้ก็ขอ บอกขอกล่าวในจังหน่อยเด้อไอ้จุจุจีจีอันนั้นจะพากันกินไปเฝ้าพากันกินคักหลาย มันอันตรายต่อสุขภาพอันตรายต่อโตต่อเนี่ยเพราะว่ามันมีเชื้อโรคอยู่ถ้าเกิดถ้าว่าเจอก็ดีไปครับนะ แล้วก็ วัดว่านั่นละ งานมันหนักมันก็เมื่อยพอพักผ่อนให้เพียงพอ นะครับเพราะว่าเห็นเอ่อ หลายๆวง นะ เกิดอุบัติเหตุเพศภัยนะครับ อาจจะเกิดจากการพักผ่อนบ่เพียงพอบ่ อันนี้ก็บ่ฮู้คือกัน นะครับอาจจะเกิดจากการพักเพียงบ่พอการพักผ่อนบ่เพียงพอบ่อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันเนาะแต่ว่า ก็นั่นล่ะก็ต้อง เฮาเป็นผู้รับผิดชอบส่วนนี้เฮาก็ พยายามพักผ่อนคือว่าเนาะครับเนาะ แต่ว่า เว้าเรื่องอีหลาเนี่ยก็บ่ต้องถามหยังหลายแล้วซุมื้อนี้เนาะ เมื่อวานนี้ก็ไปฮอดปุ๊บ ก็ได้เงินโลด รางวัลน้ำใจจากพ่อการชัยจากคนแดนไกล เพิ่นส่งมาให้ พ่อการชัยของอีหลา มอบเป็นน้ำใจก่อนขึ้นเวทีก่อน นั่นล่ะคนบุญ ก็เว้าก็เว้าซะ คนบุญ มาฮอดก็มีคนเอาเงินให้โลดจักสิว่าจังได๋ นะครับคนเฮาบุญวาสนาบ่ซอกันคือว่านั่นล่ะเนาะอืม บุญวาสนาบ่ทอกัน นะ ก็ ว่ากันไปนะครับ สำหรับ อ่า คือจังฮอดดึกไว้เถอะดอกพี่น้องคือฮอดหม่องเฮ็ดงานไว้เถอะดอก ก็สิขอโจกาบัน ลงไว้ก่อนได้จักนาทีก็เอาตามนั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็คือหมายความว่าอ่า มัน ฮอดที่ทำงานแล้ว ก็เลย สิจบซะดอก เนาะเอาเอาซ้ำนั่นล่ะพี่น้อง นะครับพอให้ได้ พอให้ได้ เป็น ว่า พอให้ได้คลิปน้ำเพลิน มืดๆแน่พี่น้อง วันนี้มันทางขึ้นลานจอดมันก็สิมืดๆแน่ เออ เนาะ ธรรมชาติ ธรรมดา ก็สิเป็นแนวนี้แหละ นะครับเอาเอาสั้นนั่นแหละครับพี่น้อง เออ